ที่ทีมงานเรา
กราบสวัสดีทุกๆท่านครับผมเอกกี้ซียูครับ
ยืนไม่ตรงเลยตอนนี้
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตัน
สวัสดีไม่
สวัสดีครับนี่
ดัมซิ่งครับผม
เดี๋ยวรอทุกคนเข้ามาพบกัน
อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมันคืออะไรไม่รู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ข่าวดีเรื่องอะไรไม่รู้
สวัสดีครับ มานู่นพี่นายจะไปทางโน้นหนู
ตอนนี้เราก็กลับมาจากกุสุมาเนาะ
ตอนนี้ลูกผมไหว้เป็นสสแล้วตอนนี้
ซึ่งก็
พี่นายถอยกลับมา
กระเป๋า
อ้าว
ก่อน
ว่าไงพี่เอก
ไป
ครับผม
พี่นายไปแล้ว
ดูเตามานะสิ
เอ้า
ออกมาแล้ว
อะไรคุณ
ก็เดี๋ยวจะมาแจ้งข่าว FC นิด
ตรงไหนยังไง
ค่ะ
หน่อยเนาะ
พอดีว่าอะไร
เปลี่ยนแผนนะเปลี่ยนแผน
ยังไงเอ่ย
พูดเลย
ก็พอดีว่าเราเปลี่ยนแผน
ฮะ
หลังจากที่เราไปดู
อ่ะน้องปอนผมรบกวนหน่อย
เตา
เดี๋ยว
หลังจากที่เราไปดูเตาจาก กุสุมานเนาะ
อืม
เราไปเปรียบเทียบราคาให้คุณป้าจิมได้ดูกัน ว่าราคาแตกต่างกับแถวบ้านคุณป้าหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้หรือว่า ดูหลายๆแบบให้คุณป้าซึ่งคุณ
อืม
อืม
ป้าเนี่ยอยากจะได้แบบนั้น
อืม
แต่ทีนี้พอดีว่า คุณป้าน่าจะแบบ
เปลี่ยนใจ
เพิ่งเปลี่ยนใจ
อืม
อาจจะดูแถวบ้านมาให้ แต่ว่า
อืม
อืม
ล่าสุดก็ได้ส่งมาให้ดูแล้วแหละว่า ของน่าจะกำลังเดินทางเนาะ
โอ
สั่งแล้วคุณป้าสั่งแล้วเนี่ย
้
สั่งได้นะแต่ยังไม่เดิน
ครับผม
เตาเรารอไปก่อนนะคะอาจจะ อีก 2-3 วันเนาะ
อือฮึ
น่าจะมาถึงเดี๋ยวเรารอลุ้นด้วยกันว่า
อืม อืม
เตาที่ของป้าจิมเนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่ FC ไม่ต้องห่วงเตาเรามาแน่นอน
อืม <laughs>
ถึงวันนี้เราจะกลับมาตัวเปล่าเนาะเพราะว่า
ครับผม
เปลี่ยนแผนนิดหน่อยเนาะ
เราก็เปลี่ยนแผนนิดหน่อย
เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนคือเปลี่ยนใจ
ครับ
ใช่เปลี่ยนใจ
คุณตาเปลี่ยนใจเนาะก็ไม่เป็นไรนะ
อือฮึ
ใช่
เราก็ไปดูเซิร์ฟดูก่อนอะไร
ครับ
ก็ดีเราก็ไปดูเผื่อแบบพี่นายอยากจะเปลี่ยนเตาแก๊สให้เมียอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนี้
อืมเพื่อ
พอเตาแก๊ส
เราก็ไปดูหลายอย่างอยู่เนาะนอกจากเตาแก๊ส
เผื่อใครอยาก
โอ้เปลี่ยนแต่หัวมันน่าจะดีขึ้นเนาะ
ผัด ผัดข้าวผัดเครื่องได้อะไรแบบนี้นะ
ใช่
เตาแก๊สอยู่บ้านก็ปุ๊บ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 เวลาเปิดเนี่ยอาจจะซื้อแค่หัวเนาะ
ล่าสุดป้าจิมก็ได้ส่งรูปมาให้ดูแล้วแหละ
ว่าสั่งแล้ว
อืม
ว่าสั่งแล้ว
อ๋อน่าจะไม่เกิน2-3 วันเนาะ
ใช่คือป้าจิมอาจจะอยากให้เราแบบเซอร์ไพรส์ลุ้น
อื
อาจ
ม
เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ
จะไม่ใช่แบบที่เราไปเห็นหรืออาจจะเป็นแบบที่เห็นหรืออาจจะใหญ่กว่าเล็กกว่าอะไร
อือฮึ
อันนี้อาจจะ
อย่างเงี้ย
อืม
เป็นเตาแก๊ส
ใช่
แบบสำหรับ
ใช่
แบบที่เราไม่เคยเห็นก็ได้
ใช่ใช่
อ่ะ
รอเซอร์ไพรส์แล้วกันเนาะ
โอเคโอเค
เราเซอร์ไพรส์เราเซอร์ไพรส์เปลี่ยนแผนนิดหน่อยค่ะ
อ่ะ
สรุปเรื่องเตาอันดับแรกเนาะ
FC เปลี่ยนแผนไม่ได้กลับมาแต่ว่า
จบ นะครับสรุป ประมาณนี้
ฮะ
คนที่สั่งก็คือป้าจิมท่านเดิม
โอ้
อืม
ยังอยู่ในแผนอยู่
ครับผม ก็ขอบพระคุณท่านไว้ก่อนเนาะ
อีกอย่างมันเป็นอย่างนี้ด้วยแหละสาเหตุที่เราไปแล้วเลยไปเลยเมื่อกี้เป็นเพราะว่าหลักๆนะก็
ไปซื้อของ
จะไปซื้อ
ผัก
ผักนะมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
อืม อืม
มอบเงินให้500 บาทเนาะ
อืม
ไปซื้อผักเราก็เลยเดินทางไปซื้อผัก
อืม
ไปแล้วนะ
พอดีว่า ป้าจิม อยากให้แวะดูร้านเตาแก๊สเนาะ
อืม
ว่ามีแบบไหนบ้างอะไรประมาณ
ใช่
ใช
นี้
ครั่บ
นะส่วนใหญ่ป้าจิมเนี่ยเวลาท่านจะ สั่งของหรืออะไรก็ตามนะท่านส่วนใหญ่ท่านจะส่งออนไลน์มาตลอด
ใช่ ใช่ใช่
ใช่
นะอันนี้ท่านก็แบบให้ไปดูให้ไปดูให้ไปดู
ไปดูไปเทียบไปเช็คไปอะไร
นะครับ
อืม
เพราะเราผ่านไปทางนั้นแล้วเนาะ
อืม
ไปดูว่าแบบไหนที่คนเขาชอบใช้การนิยมใช้แบบแม่ค้าก็จะได้สั่งออนไลน์มา
อืม
อืม
นะครับเราก็ไปดูให้ก็โอเคแล้วล่ะนะครับเบื้องต้นเราก็ได้ผักมาเนาะ
โอเค อือฮึ
เราไปซื้อผักมาและที่สำคัญ
ได้ผักมา
ผักมา
และที่สำคัญ
คือ
ด้านหลัง
กลับมาแล้วกลับมาแล้วเจออะไร
ด้านหลัง
ด้านหลัง
หันหลัง
เซอร์ไพรส์ใหญ่มาก
หันหลังด่วน
ไหน
ไม่หลังกัปตัน
ฮะอ๋อ
อะไร อ๋อในนู้นกัปตันอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่กัปตันกัปตันคนละกัปตันนะ
ไม่ใช่หลังเด่นแล้วกัน
อ๋อ
เขียนว่าอดนะเนี่ย
ฮะ
ฮะ
อด
อ่ะคืออะไร
นี่คืออะไรยาว
โอ
อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าเฟรม้นิดนึง
นี่คือไส้กรอก
ๆยาวๆเหมือนบั้งไฟ
ไม่ใช่
สวัสดีนะที่ยังเป็นทางการ
มันคือไอ้ไร
มันคืออะไร เดี๋ยว
ไอ้ไรน้องบ้าว
เมื่อกี้ขอ
ถ้าเหนื่อย
อนุญาต
ถ้าเหนื่อยให้พัก
ฮะ
ถ้าเหลือ
โอ้
ถ้าเหลือใช้กับหลังอื่นได้นะครับ
ขออนุญาต
ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรอะไรอะไร
นิดหน่อยนิดหน่อย
เดี๋ยว
นิด
เฮ้ย
ไปจับเพื่อนไปจับทำไมไหม
หน่อย
เฮ้ย
นิดหน่อย
แล้วจะไปทำไมล่ะนะ
ไม่จะอย่างนี้ไง จะดึงให้
สงสัย
ดึงไม้
โอ้ย
เฮ้ยเขาเรียกว่าหล่อลื่นเอ
อ๋อไม่ไม่เมื่อกี้บอกว่าถ้าเหนื่อยให้พักจะได้พักแล้วเมื่อกี้
อ อ๋อจะพักแล้วเหรอ
เกือบได้พักแล้วผม
ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า
เอออ่ะเห็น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 
ปิดกล้องก่อนเห็นอยู่เนาะ
คือพยายามทำตัวให้เตี้ยที่สุดจะได้เท่ากับพี่นาย
โอเค ก็
อืม
อืม
พอดีว่าเมื่อกี้ ช่วงที่เราไปซื้อผัก อยู่ในตลาด
อืม
มีพนักงานขนส่งโทรมาฮัลโหลฮัลโหลว่ะ มีเสือน้ำมันจะมาส่งนะ ผมก็แบบงงๆอยู่ฮึ มีเสือน้ำมันด้วยเหรอ มาส่งนายโพธินะวะอะไรงงๆอยู่
อืม
ก็เลย ให้เขามาส่งที่นี่เพราะว่าผมก็จะเข้ามาที่นี่อยู่ นะให้เพื่อนฝากไว้ส่งอันนี้อ่านเลยจากไหน
ใช่
อืมอ่านชื่อเพื่อ ได้เหรอ
นะน่าไม่รู้ดิได้ไหม
น่าจะท่านไม่ประสงค์ออกนาม
ไม่รู้ดิ ไม่รู้เหมือนกัน
ท่านจะประสงค์ออกนามหรือเปล่า
คนท่านเดิมท่านเดิมหรือเปล่า
ใครไม่รู้
นะ
เหมือนจะท่านเดิมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ่านแต่ชื่อก็ได้
ก็
หายเลย
ฮะ
ต่อต่อแล้ว
เงียบก่อนคิดก่อน
กลัว
ก็หายเลย
ว่าผมกลัวท่านจะไม่ประสงค์ออกนามนะ
อ่าอ่า
แล้วพี่นายรู้ไหมมาจากใคร
ไม่รู้
อ้าว
รู้แต่ว่ามีเสือน้ำมันส่งมาถึงทีมงานนะ แล้วก็เขียนระบุว่า
อ่ากำกับไว้ว่าไง
ถ้าเหลือใช้กับ บ้านหลังอื่นบอก
หลัง ครับ
ได้นะครับ
ได้นะครับ
อืม
อืม แต่ว่าไม่ได้ทักไลน์ไม่ได้
เป็นเสือน้ำมันม้วน
แสดงว่าท่านจะให้ไปปูที่ไหนอะ
อะไรใช่ไหม
น่าจะแบบหลังที่เราไปช่วยเหลือ
อ๋อ
อืม
คือท่านประมาณว่าอาจจะสั่งของไว้ก่อนตั้งแต่เรา
ไม่รู้เหมือนกัน
เก็บงานแล้วแต่ว่าของอาจจะยังมาไม่ทันเนาะ
อือฮึ
ก็เลยประมาณว่ามาทีหลังเนาะ
ครับผม
ประมาณนั้นแหละผมนะคิดว่า
ใช่น่าจะประมาณนั้นครับ
อืมนะ
แต่ว่ามีชื่อผู้ส่งมาอยู่แต่ไม่รู้ว่าอ่านได้
ประมาณนั้น แต่ท่านส่งออกนามเนาะ เราก็เลยไม่กล้าอ่านชื่อท่านออก
อ๋อ
เหรอ
โอเคโอเค
หรือเปล่า
น่าจะประมาณอันนี้ผมก็ไม่รู้เดี๋ยวถ้าผู้ใหญ่ใจดีคนที่ส่งเสือน้ำมันนี่มา
เราคอมเมนต์มา
อืม
เดี๋ยว
ในคลิปนี้ก็ได้เนาะ
ท่านเห็นคลิปท่านก็คงจะทักไลน์มาเองแหละเดี๋ยว
อ่า
ให้ท่านบอกรายละเอียดว่าอันนี้ส่งมาให้ทำบ้านหลังไหน
อืม
ทำที่ไหนแล้วยังไง
อือฮึ
แต่ว่ารายละเอียดเหมือนเขียนแบบสั้นเรายังงงๆเกินนะ
ใช่
อืม
เพราะว่า
ถ้าเหลือเอาไปใช้กับบ้านหลังอื่นได้นะครับ
เพราะว่าบ้านหลังของน้องๆอ่ะคือเราปิดงานไปแล้วเนาะ
อะไรประมาณนี้ ใช่
อืม
เราไม่แน่ใจว่าท่านให้ไปใช้หลังไหน
เหลือตรงนี้หรือเปล่า
นั่นแหละสิ เอายังไง
ก็ตามจุดประสงค์ของ
เดี๋ยวต้องรอ
อันนี้เราจะเอาไว้ไหนนี่ทั้งนั้น
เขาไง
เอากลับก่อนไหมหรือยังไงั
กล บบ้านคุณเลย
เดี๋ยวรอ
บอกก็ส่งมาในชื่อของพี่นายเนาะก็เอากลับไปก่อนก็ได้เดี๋ยวรอทาง
ใช่ นี่ไงผู้รับในโพธินี่ไง
เดี๋ยวรอทางผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนแจ้งมาอีกทีหนึ่งรายละเอียด
เดี๋ยว ท่านแจ้งมาอีกทีค่อยเอามาใช้งานตามจุดประสงค์ก่อนเนาะ
ใช่ ถูกต้อง
ถ้ามันเหลือก็ใช้กับบ้านหลังอื่นต่อ
อือฮึ
พูดแต่ว่าเป็นแบบหนานะ
แบบไหนแบบไหน
แบบนี้จำได้ไหมตอนที่เราไปซื้อเม็ดละกี่บาท
ใช่เหมือน
โคตรแพง
จะเคยจำได้อยู่
ตอนที่เราไปซื้อบ้านยายนางน่ะรู้สึกว่าเราแพงอยู่เนาะพี่เอกเนาะแบบหนานี่นะอันนี้เป็นแบบหนานะ
อย่างดีเลยนี่
อืม
ไม่ใช่แบบบางๆที่เราไปซื้อนะ
นิ่มด้วยนั่งก็นิ่มอยู่
อันนี้เป็นแบบเสือน้ำมันแบบอย่างหนาพิเศษ
ใช่เฮ้ยจะเอาเหมือนผมเหรอเอาเหมือนผมเหรอไอ้ยา
เอาสักหน่อยเอาสักหน่อยไหม
เอาหน้าปกนิดหน่อย
เอาสักหน่อย
ทั้งนั้นเราหามขึ้นรถเลยไหม
เอาดีกว่าดี
ได้ดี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 
ไป เดี๋ยวกล้องผมจะหันตามไอ้ตีลองดู
ครับผม
ไม่น่าจะหันหรือเปล่ามันไม่มีระบบออโต้นะ
สองคนเลย โอ้เหมือนแบกบั้งไฟเลยอ่ะ
บังไฟ
โอ้โหสุดยอดเลย
พญานาค
นี่ FC
เฮ้ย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 
ของตก
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
ก็ขอบพระคุณเนาะ
โอ้โ
โอ้
FC ใจดี
ห
โอ้
ที่ท่านส่ง
โอ้โอ้
เสือน้ำมันมานะแบบหนาเลยแต่ว่าเรายังไม่ทราบว่าจะเอาไปใส่ที่ไหนเนาะ
มาเมื่อนี้ มาขอฝน ฝนจงตกจงตกลงม
ก็
ลูกพี่เอก
รายละเอียดกันอีก
า
หัวเราะดังนู้นเลย
ทีนึงนะครับ แต่ก็แจ้งข่าวเรื่องเตาแก๊สเนาะตอนนี้เราไม่ได้เอาเตาแก๊สกลับมานะเพราะว่า
นางพญาแมวมาขอฝน
ลูกพี่เอกบอกอะไรวะ
คุณแม่ ผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนเดี๋ยวจะส่งออนไลน์ให้พวกเรา
เพิ่งรู้ว่าพ่อหลอน
รับประกันว่าเตาแก๊ส
โอเคเหมือนจะอะไรแปลก
อะไรอะไร
แน่นอนนะครับ
ๆฮะ
ก็แจ้งข่าวเนาะเดี๋ยว FC จะสงสัยว่าเอ๊ะ
เต้าหู้ผม
เต้าหู้
ทำไม เห็นคลิปวันนี้ไปซื้อเตาแก๊สแต่ว่าบ้านพี่เอกยังใช้เตา
ก็ แจ้งข่าวเนาะมีของใหญ่มาส่ง
ถ่านอยู่เตาไม้ฟืนอยู่
ครับผม
แต่ว่าเบื้องต้นก็
อะไรประมาณนั้นเนาะ ก็เลยแจ้งข่าวไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวต้องถามผู้ใหญ่ใจดีอีกทีหนึ่งก่อน
คลิปนี้ขออนุญาตอัปเดตเพียงแค่นี้นะครับ
วัตถุประสงค์ยังไงกันแน่นะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เนาะ
ครับ
โอเคครับผมก็ฝากคลิปไว้เท่านี้
อัปเดตเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ